พิษณุโลกเป็นเมืองใหญ่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มาตั้งแต่โบราณ จึงมีสถานที่สำคัญทั้งโบราณสถาน โบราณวัตถุ ตลอดจนสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมาย แต่สถานที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะต้องมุ่งหน้าไป คือวัดพระศรีมหาธาตุ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดใหญ่ ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่างามที่สุดองค์หนึ่งของไทย ถึงขั้นที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยทรงดำริให้ชะลอมาประดิษฐานเป็นพระประธานณพระอุโบสถ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม แต่ทรงรับฟังคำทูลขอร้องของชาวพิษณุโลกที่ว่า พระพุทธชินราชองค์นี้เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง จึงทรงตัดสินพระทัยหล่อพระพุทธชินราชจำลองขึ้นมาแทน พระพุทธชินราชไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างในปีใด แต่ตามการสันนิษฐานอ้างอิงจากพงศาวดารเหนือ คาดว่าน่าจะสร้างในรัชสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง จากนั้นจึงมีการลงรักปิดทององค์พระเป็นครั้งแรกในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรถเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยา และได้มีการบูรณะลงรักปิดทองอีกครั้งในสมัยรัชกาลที่ห้า และมีการบูรณะครั้งล่าสุดในสมัยรัชกาลที่เก้า พระพุทธชินราชนี้เป็นพระพุทธรูปศิลปะสมัยสุโขทัย ลักษณะขององค์พระเส้นรอบนอกพระวรกายอ่อนช้อย พระโขนงโก่ง พระเนตรประดุจตากวาง พระนาสิกโด่ง ชายผ้าสังคติแยกเป็นเขี้ยวตะขาบ นิ้วพระหัตถ์ทั้งสี่ยาวเสมอกัน ด้านซ้ายและขวาขององค์พระมียักษ์สองตนคอยปกปักรักษาองค์พระอยู่ อีกทั้งยังมีพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรเป็นอัครสาวกอยู่ด้วย พระพุทธชินราชประดิษฐานในวิหารลักษณะเก้าห้อง ซึ่งมีการบูรณะปฏิสังขรณ์มาอย่างต่อเนื่อง ทำให้องค์พระสวยงามบริบูรณ์อย่างที่เห็นในปัจจุบัน ตำนานกล่าวไว้ว่า พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกหรือพระมหาธรรมราชา พญาลิไทย กษัตริย์องค์ที่สี่ในพระราชวงศ์พระร่วง สมัยกรุงสุโขทัย เป็นผู้สร้างพระพุทธชินราช เมื่อราวพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ทรงโปรดให้ช่างเชียงแสน และช่างหริภุญชัย สมทบกับช่างกรุงศรีสัชนาลัย ช่วยกันหล่อพระพุทธรูปขนาดใหญ่สามองค์ ได้แก่ พระศรีศาสดา พระพุทธชินราช และพระพุทธชินสีห์ จวบจนขึ้นสองค่ำเดือนหก ปีมะเสง จุลศักราช สามร้อยสิบเก้า ได้มงคลฤกษ์กระทำพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปทั้งสามองค์ เมื่อเททองหล่อเสร็จแล้ว และทำการแกะพิมพ์ออกปรากฏว่า พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา องค์พระสมบูรณ์สวยงามดี ส่วนพระพุทธชินราชนั้นได้หล่อถึงสามครั้งก็ไม่สำเร็จเป็นองค์พระได้ กล่าวคือทองแล่นไม่ติดเต็มองค์ พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกจึงทรงตั้งสัตยาธิษฐาน เสี่ยงเอาบุญบารมีของพระองค์เป็นที่ตั้ง ครั้งนั้นจึงร้อนถึงอาจพระอินทร์ นฤมิตเป็นชีตาปะขาวลงมาช่วยทำรูปพระคุมพิมพ์ปั้นเบ้า ด้วยอานุภาพพระอินทราธิราชเจ้า ทองก็แล่นรอบครอบบริบูรณ์ทุกประการ หาที่ติมิได้